ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พระลังอายุโทภะโททีโรวันนโตปฏิภาณโตสุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโส ปฏิภาสติอายุงทัตวะพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโตทีฆายุยัสสวังโหติยะตยันพุปปาสติติภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตัง อิเสวามิเนวะทวายานามัทายานามันตนายนาวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสติติยายาปนายา วิหิสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิ จะเวทนังนะอุปเทสามิยาตาราจะเวภเวสติอนวัสตา วาสุวิหารโลกาติ มันหลายมันใหญ่หลาย
คนที่มาทำบุญทางวัดนะคะเยอะ
ไม่เป็นจักหลาย
ตอนนี้ก็กำลังไปเทน้ำหยาดกัน
รถตาม ทาง รถบูรณะรถเหนือทาง ต้มแซ่
พระก็กำลังฉันภัตตาหารเช้า
ทางเราของทุกสถาน รอทางรอ
เณรบวชภาคฤดูร้อนนะคะ ก็เลย พระเณรก็เยอะ
ยามเช้าก็ไปนอนที่ นอนหลายๆเอ้ยคนนอนหลาย มีคนนอน 8 8 เป็น15 แล้ว 15.
นะคะบุญบ้านของเราก็กำลังจะเตรียม จัดตกแต่งสถานที่นะคะ สวยงามเนาะตอนนี้นะคะ บุญประจำปีนะคะ ไม่เหมือนบุญกฐินเนาะนี่นะคะ ก็จัดตกแต่งสถานที่นะคะ นี่ทางเข้าวัด แล้วก็ตอนนี้ก็ จัดเตรียมแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เข้าบุญนะคะ วันที่13 เมษายนนะคะ ของทุกปีนะคะ เราก็จะทำบุญนะคะ ที่วัด ก็จะจัดตกแต่งประดับประดาให้สวยงามแล้วเนาะ นี่ก็ยังช่วงเช้าอยู่นะคะ พระกำลังฉันภัตตาหารเช้า เตรียมเรียบร้อยนะไม่เหมือนบุญกฐิน ถ้าบุญกฐินก็จะมีกล้วยมีอ้อยอะไรเนาะมาแขวนไว้ที่หน้าทางเข้านี่ ทางขึ้น บ้านนะคะ แล้วก็ ตอนนี้พระฉันภัตตาหารเช้าอยู่ นี่นะคะ ที่เราแห่ลงมาก็จะมาทำนี่ค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ มาทำสรงพระพุทธรูปที่วัดนี้นะคะ วันนี้เนาะก็จะมีการจัด รดน้ำพระพุทธรูปนะคะ นี่ก็จะจัดเป็นซุ้มนะคะนี่ตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ เป็น ที่ทำการบาทสวรรค์ แล้วก็ จุด รับต้นกันนะคะ จุดรับต้นกันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จัดตกแต่ง นี่นะคะ จัดตกแต่ง สถานที่นะคะ ที่วัดบ้านกกตูม ทำบุญที่วัดนะคะ วันนี้งานบุญประจำปีนะคะ เดือน 5เนาะ จุดรับบาตรสวรรค์นะคะฝั่งทางนี้นะคะ ก็เราก็จัดเตรียม นะคะ ทั้งวันเนาะตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะรดน้ำนะคะสรงพระพุทธรูปเนาะ ที่วัดนะคะ ไม่ออกก็เยอะ
นี้ผมได้ อัน บ้านเราแต่มี สมมติ ใน 10 บาท ไปขอ 5 บาท ขอแลกเหรียญเงินก็ได้ แลกเหรียญ แลกเหรียญ บาท ก็
บาตรประจำวันเกิด ใครที่ต้องการจะหย่อนบาตรสวรรค์นะคะ ก็มีไวยาวัจกรก็ประกาศนะคะให้ ญาติโยมนะคะมาทำบุญที่วัดนะคะ วันนี้นะคะพระก็ฉันภัตตาหาร เราก็มาทำกินข้าวกินปลาด้วยกันล้างถ้วยล้างจานก่อนแล้วค่อยมา ทำบุญนะคะที่วัด ต่อนะคะวันนี้ทั้งวันนะคะวันนี้ทั้งวันก็คงจะอยู่ที่วัดแห่งนี้กันนะ เราก็ทำทั้งถวายพระ ตอนเช้าแล้วก็ถวายเพล
เจริญพรพ่อบ้านสูง หลวงพ่อเพิ่มเติมก็ไม่ได้ก่อน บาทไอ้พระประจำวันเกิดนะ สมองคือมันเหลือไปยอดตู้เพิ่มนะครับก็ได้ป้ายคาถาอยู่หน้าพระพุทธรูปนะ พระพุทธรูปประจำวันเกิดนะไปท่องเอาสวดเอาอธิษฐานเอา บาทหนึ่ง2 บาท 5 บาท 10 บาทแล้วแต่ศรัทธา แล้วก็อธิษฐานมีคาถาด้วยมีคาถากำกับพระประจำวันเกิดทุกวันด้วย อธิษฐานเอา แล้วก็โซนบาน108บาท108นะครับไปยอดตู้ บาท2 บาท 10 บาท 20 บาทแล้วก็หยิบอาจารย์จะมีคณะกรรมการอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้น กรรมการผู้จะตั้งเหรียญสจาไว้ พอมีเหรียญอาจารย์นะครับไปยอดสจาบาทน้อยเอา ยอดแต่ละบาทแต่ละบาทอธิษฐานไปพร้อมทั้งตัวการตัวเราทุกคนเจริญเลยอธิษฐานพร้อมนะ คือว่า พุทธนี่ คณะกรรมการผู้รับพระอาจารย์เยอะหมู่บ้านมันเป็น
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
คนละคนนี้ก็ มันขึ้น
เดี๋ยวก็
มันคนหลาย
กินข้าวกินปลาทางวัดด้วยกันเด้
มันน้ำ
อ ข้าวเยอะแยะมากมายสวัสดีค่ะ